เอาละฮะ ฮัลโหลได้ยินปะ ได้ยินปะ มิว มิว มิวมิว ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินปะ พูดหน่อย ฮัลโหลมิวมิว เงียบว่ะ มีคนยิงครับทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินปะ ได้ยินยัง โอเคโอ้เสียงลมแรงมาก มึงเปิดคอมอยู่ปะ ลองเปิดดิกู stream มาไม่รู้ว่ามันเข้าหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวกูแชร์ไปให้ อ้าวเฮียแชร์ยังไงวะ กูเปิดในช่องอันนี้กูกูเปิดในช่อง Nutty อ่ะใน YouTube เออ ฮะ เออ เจอปะ โอเค ถามว่าได้ยินเสียงชัดไหม ไม่อยาก stream ในนีโม่แล้ว stream เล่นๆดีกว่า ไว้คนมาดูติดตาม พาราไดซ์ดีกว่าเดี๋ยวไม่เล้าเดี๋ยวคนดูไม่ชอบไม่เล้าไม่ได้ แล้วมาสองคนสองคนนั้นออกนะฮะโอ้โห เออดูดิ <laughs> กดสี่มาสองโอ้ โอ้ แชมป์เห็นเห็นนะ เอ้ย มีกูอยู่อย่าไปกลัวดิ เดี๋ยวรอฝนตกหนักๆหน่อยจะออกไปถ่าย เอ็ม วี ฝนตกไหมตั้งกล้องไว้แล้วก็แค่อยากจะรู้ที่แบบว่ามีฝนมีฝนตกใส่ <laughs> เออ อะไรวะ อ๋อวานเกยตื้นเลยนะ กูว่าออกแอบลาวๆหน่อยวะ เยลโล่ต้อง เยลโล่ตามสไตล์วะมีคนสนับสนุนนะฮะอ่าดีจริงๆ เอ็ม โฟร์ ว่ะ มีคนมาหาครับ มีคนมาหาครับช่วยด้วยครับ ฮัลโหลหน้าครับ อยู่ข้างหลัง มิวเตรียมมาหากูเลยมิวกูมาแล้ว โอ้ใจหายใจคว่ำ นั่นแน่นั่นแน่เนี่ยเรานะ ไปฝั่งนู้นมีปะมิวไปสองหลังปะมิว เอ้ยมีคนมาว่ะ คนเดิมคนเดิม สองหลังก็สองหลัง คูณสี่ว่ะ ไอ้ยคูณหกว่ะ มิวมีคนข้างบน อยู่ในห้อง มันยิงมึงปะ ไม่ใช่ใช่ปะ คูณสี่เอาปะตรงกูมาเอาคูณสี่ดิ หน้ากูจะโผล่คนออกมาแล้วคนจะโผล่มาแล้ว ตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้มี ตรงนี้คูณสอง เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โอ้โอ้โมเดเก็บของระวังโดนตรงนั้นโดนตรงนั้นยิงถึงต้องย่อต้องย่อเก็บ มีคนมา สวย เชี่ยตกใจนึกว่าโอ้โหมึงยิงไม่ตายอีกเหรอโอ้โหเพื่อนกูโคตรเท่เลยครับ อยู่หลังนู้นตัวนึงอยู่หลังนู้น ไกลๆเลยอะ ตรงนั้นมุมอับไอ้มิวตรงนั้นมุมอับตรงนั้นมุมอับมุมอับอับจัดเลย ระเบิดระเบิด ขอระเบิดได้ปะ ไม่ทันแล้วสินะ ไม่เป็นไรเก็บไว้เลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูค่อย drop ให้เดี๋ยวมึงค่อย drop ให้กูตอนที่กูต้องใช้ อ้าวแล้ว เอ็ม สี่ กูหายเฉย อ้าวของแต่งหายหมดเลยทีเนี้ย กิฟเกิบไปหมด ขำเฮียอะไรครับ โอ้ยของแต่งกูแน่นๆทั้งนั้น มีอยู่เหรอฝั่งนู้นยังยังอยู่นะยังอยู่นะ เจอปะ stream เจอปะ บวกอยู่บวกอยู่เข้าใจเข้าใจ พิมพ์ไปว่า Nutty share everything อะ ได้กดติดตามมายังในเฟซใน YouTube อะ เมื่อกลางวันมีคนมาขอบอกขอดูช่องหน่อยจะไปดู stream ยิลู ของจริงนะ พี่ปัด <laughs> เอ้ยอยู่อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม อยู่ฝั่งโน้นที่ตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม อยู่อย่างนี้ก็ได้นะจริงๆอะแช่เลยเราต้องแช่แม้ว่าคนดูจะเบื่อ เราเน้นเอาแชร์ไม่คนดูเรารอท้ายเกม อย่าขยับนะอย่าขยับเยอะนะ เออนู่นนู่นนู่นขวามือเออเออเออเห็นอะไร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 บอทบอทบอท ไม่ต้องซ้ำไม่ต้องซ้ำไม่ต้องซ้ำ ถ้าคนเดี๋ยวเพื่อนมาช่วยแต่ถ้าจะบอทเนี่ย เอ้ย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 ตรงไหนวะบนบ้านบนบ้านปะวะ ไม่ใช่ บนไหนวะเหมือนอยู่บนหลังคา น่าเออน่าจะอยู่แถวๆหลังคาเนี้ย เอ้ยมาแล้วมาแล้ว เอาเลย โอ้นึกว่าไม่ตาย ระวัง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 โอ้โหเกือบหมอบแทบไม่ทันเกือบหมอบแทบไม่ทัน ดีนะไม่โลภตัวนั้นยังอยู่ไหม ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แม็กกูก็หายมึงเอาแม็กกูไปด้วยแน่เลยเนี่ยกูมีสามสิบนัดเนี่ยไอสัตว์ เอาเอาแม็ก ใช่สองตัวบนล่างบนล่าง เจ็บดาวดาวมีตัววิ่งมาแล้ว ข้างหลังบอดหรือคนวะบอดไอ้เหี้ย จริง ใช่ใช่มันช่วยแล้ว แม็กกูไม่พอวะ เอาตัวซ้ายเลยก็ได้ช้าเลยก็ได้ช้าเลยช้าเลยมันอยู่ในซอก ซ้ายมือกูมีคน อยู่ในซอกอะ ซอกข้างหน้าเนี่ย วิ่งเลยวิ่งเดี๋ยวต้องวิ่งทางนี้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  กูปาระเบิดเปิดอย่าเพิ่ง ตามตามตาม ไม่อยู่วะ ระวังระวังระวัง เสียเปรียบอยู่ เออปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันดักตรงนี้ก็ได้เฮียไม่รีบไม่รีบ วงไงก็บีบมาหาเรา นี่ตรงนี้ตรงนี้เชื่อกูตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยววิ่งผ่านแน่นอน นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ้าวไม่ชุบเว้ยคนไม่ชุบเพื่อนไม่ชุบเว้ยไอตัวนั้นน่ะตัวริมอะ ไม่น่าใช่แต่แต่อีกคนนึงอะใช่ ไอคนที่กูยิงตรงล้มตรงบ้านอะใช่ แต่ตรงขวามือไม่ใช่ไอขวามือที่มันวิ่งเข้ามาโท่งๆอะ ไอเหี้ยโอ้โหของแต่งกูหายหมด เจอปะช่องกู N U T T Y แล้วก็เว้นวรรค แชร์เว้นวรรค everything โบ๊ะเลยนะกดนี่คือโบ๊ะนี่คือกด enter ใช่ไหม ใช่ปะ อย่างเฮียเลยโบ๊ะไอ้สัสเลย เห็นเหรอ stream อยู่ปะ ธรรมดา กดแชร์กดไลค์กดแชร์ไปด้วยกดแชร์ในเฟซด้วยติดตามเพื่อนผมด้วยนะครับ โอ้ได้ยินเสียงชัดเจนเลยเสียงกูแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ได้ยินเสียงมึงปะได้ยินเสียงมึงปะ มึงลองพูดดิ ไม่ได้ยินเสียงมึงใช่ไหม ไอ้กูต้องถอดลำโพงอะลองดู เอ๊ะได้ยินเสียงปะ แป๊บแป๊บ อย่างเงี้ยได้ยินปะ พูดดิพูดดิมึงพูด เออ เหรอ งั้นมึงลองเปิดไมค์ในเกมได้ปะมึงจะพูดดังปะวะถ้าพูดในเกม เออ เออ เออกดวางเลยกดวาง รีบ ใน stream อะ ยับตรงนั้นนะยับ ใส่หูฟังเหมือนเดิมดีกว่า โอเคใส่หูฟังแล้ว ระวังซ้ายนะ แต่ตรงนั้นยังไม่เคลียร์เลย ต้องขึ้นสูงมิวไปอย่างนี้ ออกมานี่ออกมานี่ กดแชร์ยังเราอะกดแชร์ยัง กดแชร์กดแชร์ หมอบแชร์ซะไอสัตว์ โอ้โหแล้วหมอบตรงนี้นะเพื่อนกูของจี อืมขวางขวางทางจัดเลย หมอบไปเพื่อนตรงนี้อันตรายจัดเลยโล่งเลยตรงนี้ โล่งเกินบางที หมู่บ้านหน้าหน้าเข้าอยู่นะแต่ระหว่างทางมึงดูทางไป ไม่มีเหี้ยอะไรบังเลย ไอ้ดอบร่วงวะ ระวังขวามือมาเติมนะ ตรงนี้ ที่กูติ๊ก อันตรายจัด ไม่มีคนเก็บ แต่อย่าเพิ่งไปเก็บเลยขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นข้างหน้าขึ้นข้างหน้า จะอยู่หินหรืออยู่ในบ้าน ไม่เอานะปาระเบิดโดนตัวเองตายอ่ะเป็นการปิดชีวิต <laughs> ลากเลยเพื่อนกูอะตูมไอ้สัส ระวังช่องอ่ะพยายามชิดมุมไว้อย่าอยู่ตามช่อง เหลือสิบสามคนว่ะเพื่อนแชมป์ปะเนี่ยมาสองคนแชมป์ปะเนี่ย อะไรเราเปลี่ยนปืนอะไรตรงนี้ นี่ดังแก๊ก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 กันนะมึงมีแม็กแม็กอันนี้เดี๋ยวปะแม็กเพิ่มกระสุนอะขอได้ไหมกูจะมาติดสไน อ้าวแล้วเปิดทำเหี้ยอะไรเรา เนี่ยเราอัตโนมัติตลอดอะ นี่ไงเพื่อนรักปะล่ะ เฮ้ยวงบีบไปนู่นแล้วเพื่อนโอ้โหเหี้ย บีบไปทางไอ้ดอกแล้วไปแล้วไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะช้า โอ้โหอยู่ไปนานก็จบแล้วจริงๆ กูเสียวขวาแต่ถ้าเราแวงขวามากซ้ายจะตบเข้าไอ้เหี้ย airdrop ว่ะมึงว่ามีคนไปเก็บปะ มึงจะเสี่ยงไปเก็บไหม รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองเว้ย เยลลูมาเป็นเพลงว่ะไปแล้วครับจังหวะนี้ ยังไง โล่งไหมโล่งไม่โล่งบลัก มาครับร้อยนัดเพื่อนร้อยนัดเพื่อนสนใจไหมเพื่อน ปืนที่เราชอบอะเปลี่ยนแม็กสิบปีอะ ใช่ปะน่ะ มาแม็กเทพคืนไปแม็กเทพกูมีแล้วได้แม็กเสิร์ฟมาเมื่อกี้ ได้ยัง มาเอาแม็กแม็กมึงคืนไป เอ้ตรงกูตรงกูเลย ไปเพื่อนต้องวิ่งไปแล้ว โอ้โหเยอะ วิ่งมาอย่างเงี้ยโคตรเสียเปรียบเลยกูบอกเลย จำได้ไหมตรงเนี้ยคุ้นคุ้นไหมตรงเนี้ย ที่มึงบอกว่าใครหมอบอยู่อะตรงขวาเบอร์ตรงนู้นอะเออตรงนู้นอะ airdrop ตกอะ <laughs> ต้องหมอบเพื่อนต้องหมอบ ต้องหมอบหมอบคนละหิน ไปหมอบคนละหินนะ กินไก่ปะเนี่ย เดี๋ยวทุ่มหนึ่งต้องไปตีต่อเนี่ย ฝนตกรอหยุดอยู่ กูว่าชุดกูมันสีฉูดฉาดไปหน่อยวะ สาธุวงบีบมานี่เหอะจริงๆโอ้ยวิ่งอีกว่ะเพื่อนโอ้เนินนั้นอีกแกไอ้สัตว์เอ้ย มิวตรงนี้ได้อยู่มิว วิ่ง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  เหมือนต้องใช้สโมกยังไงก็ไม่รู้ อุ้ยมาแล้วมาแล้ววิ่งก่อนมิววิ่งวิ่งขึ้นก่อนเดี๋ยวเขายิง จะได้เปรียบประวัติถ้าขึ้นมา ได้อยู่มั้ง ขอให้อยู่ตรงนั้นครบตี้เหอะ เหลืออีกเจ็ดขอให้ตรงนั้นสามสี่เหอะเอาวะโดนโซยการเล่นวะจ่าดับดับเลยมึงไอสัตว์ ได้อยู่มั้งตรงเนี้ย มิวมอบเออ หมอบแถวหินนะหลบได้หน่อย มีคนมามิว มีคนมาเตรียมเตรียมเตรียม ใกล้มาก หน้ากูมิวมิว เดี๋ยวมีเพื่อนมาไอ้เหี้ยมิวโยกหินโยกหินไอ้สัตว์ เดี๋ยวเพื่อนแม่งมา เหลือห้าว่ะน่าจะเหลืออีกสามสามสองป่ะสามสองแล้วก็เราเนาะไม่ก็สองสองหนึ่งแล้วก็เรา เอาวะเฮ้ยอยู่อยู่ตัวไกลอยู่อยู่ไกลอยู่อยู่ไกลอยู่ กูเสียวชิบหายเลย ไม่ต้องออกมาดูแล้วไอ้เหี้ยอยู่ข้างในเหมือนเดิมใช่ ระวังหลังนะมิวมึงมองข้างหลังกูดูมองข้างหน้าเอง ปั๊มยาเลยเพื่อน เอาวะค่าเจ็ดรอดเจ็ดว่ะตอนนี้สกอร์กูอะ <laughs> เฮ้ยเหี้ยตกใจโคตรใกล้โคตรใกล้ใกล้เกินใกล้เกินบางทีอะ มาแน่มิวข้างหน้ามาแน่มิว โอ้โหโอ้โหใกล้ใจละ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วต้นไม้ต้นไม้คานอยู่ ตรงนี้โอ้ยตีไม่ได้ไอ้เหี้ย ไม่ถึงตรงนั้นหรอกระวังนะมิว ระเบิดมา สี่สองไม่เอานะไอ้มิว มิวจะออกไปจากหินนะมิวจะออกไปจากหินนะมันคานอยู่นะเสื้อสีแดงสีส้ม โอ้โหวงบีบหาเราไอ้สัสเอ้ย อยู่ตรงหินเนี่ยมิว มิวอย่ามิวมิวไม่ทันแล้วจะหมอบเหรอหมอบได้ง่ายเหรอกูว่าย่อดีกว่านะ นี่อย่ามางี้อย่ามางี้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนยิงนี่หลังหินตรงนี้ปลอดภัยกว่าเออ ปั๊มยาก่อนไอ้สัส มียาอะไรยาน้ำไหม เอาแล้วเพื่อนกูอะเข้าสู่บทโลกแล้วโลกลากมันในเราอะ กูว่ามาไม่ไม่เห็นหน้าก็แถวๆเนี้ย ไม่เห็นหน้ามึงก็แต่คงหินนี้ก็เสียวนะ แต่ไม่น่าหรอกมั้ง กูว่าสี่สองไอ้มิวมีระเบิด มิวหลบมิวหลบมานี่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  ตรงนั้นตีหนึ่งตรงนั้นตีหนึ่งขวามือมีตีหนึ่งเออ โอ้เป็นศพไปแล้ว ขวามือมีตัวหนึ่งนะขวามืออย่าออกมิวอย่าออกเอาแล้วเปิดตำแหน่งทำพ่อมึงเลย โอ้โหวง มีมีระเบิดปะมิวมีมีระเบิดปะ drop drop มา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 ระเบิด drop มาให้หมดเลย เอาเอาเหมือนโลกอ่ะเหมือนเราโลกอ่ะไหนระเบิด drop มาดิมีปะ อ้าว คือเสียงมึงไม่ได้ยินแล้วเพื่อนจบแล้วมันจบแล้ว drop ระเบิดมาระเบิดระเบิด drop มา มีไหมเนี่ยไม่มีเหรอ ไม่ข้างหน้ามีคน ไอ้มิววิ่งกระโดดยิงดิวิ่งกระโดดยิงเปิดเลยวิ่งกระโดดยิงเปิดเลย สอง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  ทำดีทำดีทำดีสโมกตรงนั้นเออสวยสวย ยิงไปยิงไปยิงไป หลังหินไอ้มิวตรงนี้มาแน่ วิ่งกวดเลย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  โอ้ ใหญ่โอ้ อย่างก๊อตอะ โอ้ stream ครั้งแรกก็แชมป์เลยครับ โอ้เกินไปนะบางที พอพอครับเดี๋ยวไว้ติดตามกันวันนี้ สองทุ่มนะสองทุ่มอย่าลืมนะสองทุ่มนะ โอ้โหมีร้อยนัดแล้วมันดีอย่างนี้นี่เองนะเราอะ เย้เย้เย้เอียงยิงเอียงยิง โอ้โหศพอย่างนี้โคตรเยอะโอ้กระเป๋าสามปืน flare เฮียเยอะๆเลยเนี่ย โอ้โหดูดิดูของยังเก็บได้อีก เออปืน flare ใช้ไปแล้ววะ โอ้โห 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 โอ้โหสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวพบกันสองทุ่มครึ่งนะฮะวันนี้ทางช่อง Nutty Share Everything อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ รักนะครับ จุ๊บจุ๊บ